สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
สวัสดีค่ะ One Day Special มาแล้วนะคะ นี่เซเลบริตี้นะจ๊ะนี่เลย น้องหมูกระทะ หลายคนเชื่อเลยว่าต้องเคยเห็นน้องมาก่อนแน่นอนนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นเซเลบร้านนี้มาจากเจ้าของแม่ของน้องหมูกระทะเขาเนี่ยแหละค่ะ คือกลายเป็นแบบว่าทำธุรกิจใหญ่โตจากไวรัลคลิป เพียงคลิปเดียวที่อุ้มน้องหมูกระทะกลับบ้านไปวันนั้น คุณไปหาน้องบูมดีกว่า ตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะ หนัก น้องน้องลงก่อนแล้วโอ๊ยตายแล้วลูกอ่ะลงอุ้ยตายเบาๆเบาๆเบาๆจะบอกว่าตอนนี้ในเพจของเขาเนี่ยนะโอ้โหคนตามเขาเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ ตามไปดูแฟชั่น แฟชั่นของทั้งตัวเจ้าของเองแฟชั่นของทั้งน้องหมูกระทะไปด้วยกันเนี่ย ชื่อเพจเทยกะทะโอ้โหคนตามเยอะจริงๆ เดี๋ยวไปหาน้องบูมกันว่าเป็นยังไงวันนี้ไปสวัสดีคะ
สวัสดีค่ะพี่รถ่เมย์
น้องบูมนะใช้คำว่าน้องเลยทีเดียวแวะเวียนพบเจอบูมอยู่ในวงการบันเทิง
ใช่ค่ะพี่เมย์
ทำอะไรมาก่อนไหนเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
ค่ะก่อนหน้านี้นะคะบูมอ่าได้ดูแลนักแสดงค่ะพี่เมย์
เป็นผู้จัดการดารานั่นแหละมีใครบ้างที่คุณเคยดูแล
ใช่ ค่ะก็ ก็จะมีอ่าพี่โบวี่อัธมามีพี่จิ๊บปกฉัตรนะคะพี่ไปสีตามพี่เมย์ซีรินก็คือสิบห้าคนใช่
อ่า ค่ะ เอาแล้วยังไงไปยังไงมายังไงคือหลังจากที่วันนั้นเป็นผู้จัดการดาราอยู่ดีๆก็มีไวรัลคลิปออกไปแล้วทำให้คุณกลายเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์มากๆ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่เมย์หนูว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนสนุกดื่มแล้วช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่แบบว่าโควิดมาใหม่ๆ
อืม ค่ะ
แล้วช่วงนั้นก็งานในวงการของเราอะโดนกระทบเยอะมากๆแล้วหนูก็เลยแบบว่าเอ้ย จะทำอะไรดีวะตอนนั้นหนูก็ไม่ได้คิดนะว่าหนูจะแบบเอ้ยอะไรยังไงแต่ว่าวันที่เป็นไวรัลจริงๆอะค่ะเป็นวันที่หนูอะไปดื่มที่ร้านหมูกระทะ
อืม ค่ะ
หนูก็ดื่มหนักมากค่ะพี่เมย์แล้วทีเนี้ย
อ่าแล้วปรากฏว่า
แล้วทีเนี้ยหนูก็เห็นน้องหมาเนี่ยอยู่หน้าร้านหมูกระทะแล้ว
อืม อืม หมาในที่นี้ไม่ใช่สองตัวนี้นะคะ
ไม่ใช่สองตัวนี้ค่ะนี่ค่ะ
อ่าเจ้ากระทะที่รถเมล์อุ้มเมื่อกี้เนี่ย
หนูขอว่า ใช่แล้วค่ะคือตัวนี้ก็คือว่าหนูอะก็ได้ไปเจอน้องแล้วทีเนี้ยหนูก็เหมือนเกิดอาการมึนเมาแล้วหนูก็อ่าหมามันนอนไหนวะตอนนั้นนะหมานอนไหนวะแล้วก็คือหนูก็ถามเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟที่ร้านหมูกระทะเขาบอกว่าอ่ะหมาจรจัดก็ต้องนอนข้างถนนสิเจ้อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าตัวใหญ่ๆอ่ะอ่า อ่าอ่า อ่า อ๋อเขาบอกอย่างนั้น
แล้วหนูก็เลยแบบตอนนั้นหนูก็เมาขาดสติแล้วหนูก็เหมือนแบบจิตใต้สำนึกแล้วสงสารเขามั้งหนูก็เลยอุ้มกลับบ้านไปเลยแล้วตื่นมาเนี่ยหนูคิดว่าเพื่อนแกล้งด้วยซ้ำใช่แต่พอมาดูคลิปอ๋อเอาขึ้นเอง
อ่า โห นอนอยู่ด้วยกันกับเรา แล้วใครถ่ายคลิปให้คุณอ่ะวันนั้นน่ะ
คือเพื่อนหนูอะค่ะเพราะว่าหนูอะเมาแล้วขับรถกลับไม่ได้
อ๋อเพื่อนก็ไปด้วย
ก็เลยโทรตามเพื่อนโทรตามเพื่อนเพื่อจะมารับอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพื่อนก็มาขับรถกลับไปให้อืม
อืมคือจริงๆจะบอกว่าบูมเป็นคนหนึ่งที่รักน้องๆอยู่แล้วเพราะว่ามีโอกาสได้ไปรับน้องๆนี่ที่เราเห็นอยู่บางตัวเป็นแบบ
ค่ะ
ถูกทิ้งมาถูกทารุณมาเราก็ช่วยเขามา
ถูกต้องใช่ค่ะก็คือตอนนี้หนูอะถ้าใครที่พบเจอนะคะอ่าขอทานเอาน้องหมาไปขอทานหรือทารุณอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถส่งเรื่องมาในเพจหนูได้เพราะว่าหนูอะก็จะลุยแต่บูมไม่ใช่มูลนิธิหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะทุกอย่างที่บูมไปอะบูมใช้เงินส่วนตัวทุกบาททุกสตางค์พี่เมย์
อ่า ถ้าเวลาคนจะส่งหาคุณตอนนี้หรือไปติดตามในเพจของน้องคือเทยกะทะ
ใช่ค่ะก็สามารถเข้าไปได้นะคะที่เทยกะทะค่ะ
โอ้โห ที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นคือเขาเป็นผู้จัดการดาราแต่ณวันนี้คุณไม่ได้ทำงานเป็นผู้จัดการดาราแล้วเหรอ
ค่ะ ไม่ได้ทำแล้วพี่เมย์
ตัดสินใจอะไรยังไงอยู่ดีๆแบบเลิกเลย
คือตอนนั้นหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะมาไกลขนาดนี้ครับพี่เมย์แต่ด้วยความที่ด้วยความที่เราอะค่ะดูแลนักแสดงมาก่อน
อืมอืม อืม อืม
และทีเนี้ยภาพเนี้ยที่พี่เมย์เห็นเนี่ยมันเป็นภาพที่ มีวันหนึ่งที่หนูอะเอาน้องมาเลี้ยงแล้วอยู่ๆอะหมูทะเนี่ยไปนั่งตรงต่างหูพอดีแล้วหนูก็คิดเอ๊ยยังไงดีวะก็เลยจับใส่เลยแต่ตรงนี้ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบเจาะนะคะเป็นหนีบเป็นหนีบแป๊บเดียวแล้วพอหนูจับปุ๊บอย่างเงี้ยจิก
อืม อ่า เป็นหนีบเฉยๆอ่าแค่เอาไว้ถ่ายรูปเฉยๆอ๋อ
พี่เมย์หน้าจี
อ๋อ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 
แล้วรูปนี้ก็กลายเป็นไวรัลอีกรอบหนึ่งค่ะใช่รูปนี้คนกดไลค์เยอะมากเป็นเป็นแสนเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเราเห็นหลังจากรูปนี้ไปคือกลายเป็นว่าน้องแต่งตัวจัดจ้านมากคือแม่แต่งเต็มก็คือถ่ายรูปกับน้องก็คือแต่งเต็มไปคู่กันเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่เพราะหนูชอบไงพี่เมย์ด้วยความที่เป็นลาวเราแบบเออชอบอะไรสวยงามสวยงามอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ อืม
ด้วยความที่นางให้ความร่วมมือด้วยพี่เมย์
เออถ่ายรูปมาทีไรม่อง
ใช คือให้ความร่วมมือมากๆอะไรอย่างเงี้ย
มองกล้องจิกตาอ
จริงพี่เมืย์แล้วตอนนี้ก็อ่ากลายมาเป็น
ม
influencer ค่ะใช่
น้องเป็น influencer ไปเลย
ใช่ค่ะ
อินฟลูเอนเซอร์ของน้องตอนนี้ทำอะไรบ้าง
คือตอนนี้นะคะหนูก็มีหลายอย่างค่ะพี่เมย์ก็ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เป็นเหมือนตัวแทนของคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมว
อืม อืม
หนูรีวิวแบบว่ารีวิวโรงแรมทั่วประเทศไทยเลยที่สามารถเอาน้องหมาน้องแมวเข้าได้
ที่เป็นของน้องๆโอ้
รีวิวร้านอาหารทุกที่ที่สามารถเอาน้องหมาน้องแมวเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นพิธีกรรายการทีวีด้วย
อ๋อ จากอินฟลูเอนเซอร์ละแล้วก็ต่อมาวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจเปิดร้านหมูกระทะของตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะพี่เมย์ก็คือเป็นร้านหมูกระทะเทยกะทะนะคะอยู่ที่รัชดาสามสิบหกค่ะ
อื ม นี่เปิดนานขนาดไหนละคะร้านนี้
เปิดมาได้เข้าเดือนที่สามค่ะพี่เมย์
เดือนที่สาม
ใช่ค่ะ
ผลตอบรับดีมากเพราะว่าเชื่อไหมคะว่าเป็นร้านหมูกระทะที่มีการตกแต่งแบบอ้าวตายแล้วฉันก็ฉันมาเดินชมสวนคือต้นไม้ข้างหน้าเขาแบบจัดเต็มเมื่อกี้ที่เรายืนอยู่คือสวนหน้าร้านแต่คุณจัดเต็มมากเลยนะ
ด้วยความ ด้วยความกระเทยไงพี่เมย์เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้คือ
เออเลยชอบชอบ ต้องฟาดให้เต็ม
ใช่แล้วหนูอะแล้วด้วยความที่สวนเนี่ยที่หนูได้มาก็คือด้วยความที่หนูอะค่ะอยู่พิษณุโลกแล้วบ้านหนูเนี่ยคือเป็นบ้านแบบธรรมชาติจริงๆอะครับพี่เมย์แล้วก็เวลาที่หนูกินเนี่ยกินหมูกระทะที่บ้านนะคะมันจะเหมือนแบบว่าต้องมีวิวเขาวิวอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยยกเขามาไว้ที่ร้านนี้เลยครับพี่เมย์อ่าเหมือนทำให้เป็นสวนป่าแล้วก็ถ้าพี่เมย์เข้ามาเนี่ยพี่เมย์จะสังเกตว่าเวลาเรานั่งกินเนี่ยทุกๆมุมทุกโต๊ะอะค่ะจะมองแทบไม่เห็นถนนเลยเพราะหนูรู้สึกว่าอยากจะให้แบบว่ากินแบบว่ากินยังไงให้มันรู้สึกสบายสบายสบายหูสบายตาอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เมย์
เออ ค่ะ อืม อืม อ๋อ เออ แล้วมันดูเย็นแล้วมันดูร่มรื่นเนาะและที่สำคัญคือร้านคุณต้องพาน้องๆเข้าบ้านได้ด้วยถูกไหมสัตว์เลี้ยง
คือบูมต้องบอกก่อนว่าสามารถ นำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้าได้ค่ะ
อืม แล้วเขาบอกว่าห้องที่น้องๆจะอยู่น้องหมาน้องแมวอยู่ได้อืมอยู่ไฮโซ
คือจะอยู่ในห้องแอร์หนูทำโซนห้องแอร์ไว้นะคะก็คือถ้าลูกค้าคนไหนที่เอ่อเอาน้องหมามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วน้องหมา
อืม
friendly คือถ้าอยู่กับหมาน้องบูมได้อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเอาเข้าไปอยู่ด้วยกันได้เพราะว่าหมาบูมเนี่ยคือจะไม่กัดไม่อะไรเลยก็คือจะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อ่า เข้าไปอยู่ด้วยกัน อ่า
่
ทำไมถึงคิดทำร้านหมูกระทะแล้วก็เอาแบบน้องๆสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้
คือด้วยความที่หนูพูดตรงๆพี่เมย์คือหนูอะอยากโต
อืม
คือเห็น influencer หลายๆคนหรือเห็นเพื่อนหลายๆคนอะเขามีธุรกิจพี่เมย์ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ทีเนี้ยด้วยความที่บูมอะค่ะอ่าใช้คำว่าหนูยังไม่ค่อยแบบว่ายังไม่ค่อยอินกับอาหารเสริมเท่าไหร่หนูเลยแบบว่าทำอะไรดีที่รู้สึกว่าไม่ได้เป็นการหลอกลูกค้า
ค่ะ อืม อ่าเข้าใจ
ทำอะไรดีที่ไม่ได้เป็นการหลอกแฟนเพจว่าเฮ้ยของเราดีจริงๆนะทำอะไรดีที่รู้สึกว่าเรากล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าของเราดีจริงของเราสดจริงของเราอร่อยจริงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เมย์
ก็เลยเป็นอาหาร
เป็นอาหารขึ้นมาเลยค่ะใช่
แต่ว่าจริงๆคุณมาแบบเกิดมาจากหมูกระทะจริงๆอะ <laughs> หมายถึงว่าคุณไปกินหมูกระทะแล้วคุณก็มีน้องเจ้าหมูกระทะอยู่ด้วยมันก็เป็นมันก็เป็นคอนเซปต์ที่แบบชัดเจนเนาะคุณทำร้านหมูกระทะก็เหมาะกับคุณแล้วแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่เมย์ ใช่พี่เมย์หนูอยากให้พี่เมย์ชิมมากเลย
เออเอ้า เดี๋ยวจะต้องชิมระวังเห็นหมูเป็นกะละมังใช้คำว่าหมูเป็นกะละมังขนาดนี้นะคะแล้วอาหารแต่ละอย่างดูน่าทานมากช่วงหน้ามาปิ้งหมูกระทะไปด้วยกันนะจ๊ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่น ร้อนไว ใช้ได้ทุกเตาโคริคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series ชูชาบู บุฟเฟ่ชาบู เกรดพรีเมียม อร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
เอาล่ะค่ะหมูกระทะเต็ม steam เต็มที่กันมาเลยเซตนี้ทานได้กี่คน
เริ่มต้นนะคะอยู่ที่เซตเล็กค่ะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะจะทานได้
อืม ค่ะ
สองถึงสาม คนค่ะแต่ถ้าสมมุติเป็นเซตกลางนะคะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยทานได้
โอเค
สามถึงสี่ คน
อืม
แต่ถ้าเซตเนี้ยค่ะอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยทานได้ ห้าถึงหก คนเลยค่ะพี่เมย์
คือข้างล่างนี่เนื้อหมูแบบเต็มที่แล้ว
เต็มที่เลยค่ะพี่เมย์
ที่รถเมย์บอกเป็นกะละมังคือเท่านี้ค่ะแล้วใส่มาแบบเต็มๆเป็นซีฟู้ดมีกุ้งมีปลาหมึกมีเครื่องในแล้วข้างหน้านี้รวมด้วยไหม
กระมังอย่างนี้เลยพี่เมย์ ถูกต้องค่ะ อันเนี้ยค่ะอันนี้คือบูมจะแยกเซตมาคือว่าถ้าสมมุติทานปุ๊บแล้วอยากจะเพิ่มสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทค่ะใช่จะทานเป็นตับเป็นอะไรเพิ่มก็คือจะเพิ่มแบบเก้าสิบเก้าบาทค่ะพี่เมย์จ๋า
อ่า อ๋อ ค่ะ แล้วมีของทานเล่นด้วยอันนี้เป็นอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วค่ะแล้วก็จะเป็นแซลมอนดองซีอิ๊วค่ะแล้วก็จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลาพี่เมย์
โอ้ข้างนี้ อือหือ
อันนี้คือบูมลองทำสูตรขึ้นมาเองหมดเลยนะคะจริงๆบูมทำมามากกว่ายี่สิบเมนู
อ่าฮะ
กินไม่ได้ไปแล้ว สิบแปด เมนูค่ะ มันก็เลย
คุณ
<chuckles> มันก็เลยรอด
เลือกคัดสรรมาแล้วอันนี้
คัดสรรมาแล้วมันคือถ้าเรากินได้อร่อยเราถึงทำขาย
อืม
แต่ถ้ากินไม่ได้แบบไม่อร่อยคือหนูก็ไม่ทำขายใช่ค่ะ
ไม่เอา นี่เขาบอกว่าเขาคัดสรรวัตถุดิบเองทุกอย่างเคยลองมาเองทุกอย่างจนแบบว่าถึงขนาดเข้าโรงพยาบาลเลยเหรอ
ใช่พี่เมย์คือหนูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหนูอะลองวัตถุดิบเองทุกอย่างจริงๆพี่เมย์หนูก็เลยกล้าพูดออกจากปากได้ว่าของหนูมันสดมันดีจริง
ยังไงอะ อืม อืม
มีวันหนึ่งหนูเนี่ยอ่าเป็นกุ้งเผาค่ะพี่เมย์ขา
อา
ก็คือด้วยความที่กุ้งเผาเนี่ยหนูก็ต้องใช้แบบตัวที่แบบว่าเฮ้ยโอเคแล้วก็สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยมีวันหนึ่งที่เขาบอกว่าเฮ้ยกุ้งวันเนี้ยขอเป็นกุ้งแช่มาได้ไหมหนูก็เลยบอกว่าอ่างั้นก็ลองก็ได้ค่ะหนูก็เลยเอามากินก่อนกินเองสรุปแล้วหนู
ค่ะ อ๋อ ปรากฏ
admit ค่ะอาหารเป็นพิษ
ท้องเสียงี้
เพราะว่าเหมือนอ่ากุ้งแช่เนี่ยเขาใส่อะไรมาก็ไม่รู้พี่เมย์แล้วหนูทานก่อนที่จะขายให้ลูกค้าหนูก็เลย
อ๋อ ค่ะ
admit เข้าโรงพยาบาลค่ะเพราะของตัวเอง
หลังจากวันนั้นก็คือเลิกขายเลยกุ้งเชิงกุ้งแช่
อ่าแล้วใช่ค่ะก็คือถ้าไม่มีกุ้งแช่ก็คือไม่ไม่ขายแล้วก็ถ้าวันไหนที่ใครมาอาบูวันนี้ทำไมไม่มีเมนูนี้ทำไมไม่มีเมนูนี้ก็จะบอกว่าของไม่สดค่ะเลยไม่กล้าขาย
อาๆๆ อ๋อแสดงว่ากุ้งนี่คือคุณก็แบบเป็นหนึ่งในเมนูที่ร้านที่มีแหละแต่ว่าถ้าวันไหนกุ้งไม่ดีไม่เอามาขาย
ใช่ ไม่เอามาขาย
อันนี้เท่าไรอะ
ครึ่งกิโลจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะแต่อย่างนี้หนึ่งกิโลจะอยู่ที่
โอ้โฮราคาดี
แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะพี่เมย์จ๋า
อา เขาบอกว่าน้ำจิ้มคุณนี่ก็แบบว่าได้สูตรมาจากการที่ไปปาร์ตีกับเพื่อน
ถูกน้ำจิ้มซีฟู้ดได้มาจากวงเราพี่เมย์ก็คือปาร์ตี้กับเพื่อนคือด้วยความที่เราไปดื่มบ้านเพื่อนพี่เมย์แล้วเพื่อนก็เป็นคนที่ทำกับแกล้มเยอะมาก
ยังไงอะ อืม อาๆค่ะ
และทีนี้ด้วยความที่เราทำกันเองใช่ไหมพี่เมย์กินกันเองเนี่ยเราจะไม่งกวัตถุดิบคือมะนาวก็ใช้มะนาวแท้เอ่อผงนัวก็นัวให้ถึงใจอะไรอย่างนี้ไงพี่เมย์แล้วพอมันนัวถึงใจอะไรแท้ปุ๊บก็คือเฮ้ยมันอร่อยหนูก็เลย
อา นัว อา ปรากฏว่ากลายเป็นว่ากินเอ่อหมูกระทะกับน้ำจิ้มซีฟูดรสแบบนี้จะดีแซ่บ
ดีพี่เมย์อร่อยแล้วพอมันอร่อยปุ๊บเนี่ยหนูก็เลยต้องบอกก่อนว่ามันต้นทุนแพงใช้คำว่าของดีของอร่อยทุกอย่างต้นทุนแพงทุกอย่างจริงๆพี่เมย์แต่หนูก็ยอมจ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เมย์
อืม อืม เนาะให้ลูกค้าได้ทานของดีเนาะ
ใช่ค่ะให้ลูกค้าได้ทานของดีค่ะ
นี่ แม้กระทั่งไอ้พวกเครื่องปรุงต่างๆอะค่ะกระเทียมพริกมะนาวเต็มที่
ขอเพิ่มได้ค่ะ
หมูเขาชิ้นใหญ่ๆใครชอบเบคอนปิ้งที่มันแบบว่าเกรียมๆกรอบๆหน่อยอย่างเงี้ยใช่ อืมกุ้งเนื้อดีมากตัวใหญ่โตด้วย
นี่ครับพี่เมย์
เห็นบอกว่าเปิดร้านเดือนแรกนี่คือยอดขายแบบทะลุมาก
ใช่ยอดขายก็คือหลักล้านก็คืออยู่ที่ประมาณล้านห้าแต่
อื้อฮื อ คือคนตามมาจากเพจคุณหรือยังไง
คนตามมาจากเพจค่ะแล้วก็รวมถึงแบบว่าถ้าบูมบูมเป็นคนที่กินอะไรอร่อยแล้วบูมเป็นคนที่กินอร่อยก็บอกว่าอร่อยแต่ถ้ากินอะไรไม่อร่อยหนูก็บอกว่าไม่อร่อย
อืม ตายแล้ว
ใช่
แล้วยังไงแล้วยังไงแล้วคุณก็เลยกลายเป็นเจ้าแม่การรีวิวร้านอาหารไปด้วยอย่างงี้
ใช่ค่ะแล้วก็คนดังมาเยอะมากครึ่งวงการแล้วพี่เมย์รวมพี่เมย์ก็ครบแล้วเนี่ย
อืมเนี่ย เนี่ยพี่มาอีกคน
อ่า อ
โอ้ยเห็นบอกว่าอะ feedback ดีลูกค้ามาปังเดือนแรกคิดว่าแบบโอ้โหทำมาคือเต็ม
ค่ะ
steam ทีเดียว
ค่ะ
คิดว่าเคล็ดลับอะไรเราถึงประสบความสำเร็จแม้กระทั่งสามเดือนยอดขายมันถึงมาลูกค้าถึงติดขนาดนี้
หนึ่งจริงใจ
อืม
ซื่อตรงอะไรดีบอกว่าดีอะไรที่ไม่ดีไม่ขายเลยตรงๆพี่เมย์คือคนมาอย่างเงี้ยจะบอกเลยว่าเฮ้ยทำไมกุ้งดูใสพี่เมย์เห็นว่า
อืม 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 เออ
อ่ะตับเนี่ยสังเกตว่าถ้าตับร้านไหนที่แบบว่าเฮ้ยแบบว่ามันยุ่ยอะก็คือไม่สดปลาหมึกก็สดคือของเราสดจริงๆถ้าวันไหนไม่สดคือไม่ขายวันไหนที่สมมติกุ้งมาเคยมีวันหนึ่งหมูมาชิ้นไม่สวยปลาหมึกมาชิ้นไม่ดีหนูปิดร้านเลย
อืมอืมอืม ไม่ต้องขายเลยเขาเขาลงเพจเลยว่าวันนี้ปิดนะคะอย่างเงี้ย
ไม่ต้องขายเลย ปิดนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่หนึ่งคือเราจริงใจซื่อตรงคือซื่อตรงกับลูกค้าแล้วก็แบบว่าใส่ใจวัตถุดิบทุกอย่างค่ะนี่ก็คือเคล็ดลับของหนูค่ะ
เออ ปกตินี่คุณเปิดร้านกี่โมง
เปิดร้านสี่โมงเย็นนะคะถึง
สี่โมง
สี่ทุ่มค่ะแต่นั่งได้ถึงห้าทุ่มค่ะพี่เมย์จ๋า
อ่า อ่า มีโปรโมชั่นมาฝากแฟนๆรายการ
ใช่
One Day Special ของเราด้วยยังไงดีคุณ
ใช่ก็คือถ้าใครนะคะที่มาจากรายการของพี่รถเมย์นะคะก็จะได้รับกุ้งแช่น้ำปลาฟรีไปเลยค่ะ
แค่คุณบอกว่าคุณมาจากรายการ One Day Special ดูรถเมล์คุณบูมผ่านมาเนี่ยนะเขาให้เลยค่ะกุ้งแช่น้ำปลา
ค่ะ แช่น้ำปลา
จัดเต็มให้คุณไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ
จัดเต็มเลยค่ะอร่อยนัวแซ่บค่ะพี่เมย์
ดีงามมาก
ระหว่างนี้รถเมย์ก็ขอทานเมนูหมูกระทะอร่อยๆของร้านเทยกะทะกันก่อนนะคะ แล้วช่วงหน้ายังมีความพิเศษมารอทุกคนอยู่ ใครที่ชอบเรื่องเสื้อวินเทจเรามีสถานที่เด็ดๆมาแนะนำกันค่ะ สนับสนุนโดย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
Booty Fix อุปกรณ์ออกกำลังกายยางยืด Booty Fix ยิ่งเล่นยิ่ง firm
อบ
แต่คนที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็นแฟนหนูนะ ที่เห็นเสียง
<laughs> แฟนหนูชอบมากกิ๊กกากิ๊ก
FaceTime มากรีดการ์ดกรีดการ์ดใหญ่เลยถูกใจมาก
โอ้คนนั้นถูกใจมากเขาเป็นคนชอบสไตล์อะไรแบบนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยพี่ปุ้ย
เออ ค่ะค่ะต้องลองมาดู
พี่ปุ้ยผ่านเข้ามาข้างล่างมีไหมมีแบบว่าเลือกไปบ้างไหมคะถูกใจอะไรอย่างเงี้ย
คือมันพี่ก็เอ๊ะมันจะเหมาะกับเราหรือเปล่าแต่ลูกน่าจะชอบอ่า
อ่าใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยคนที่ชอบของสะสมอะเราก็รู้ว่าเอ้ยอันนี้เป็นของหายากอะไรน่าจะชอบต้องมาดูต้องลองมาดู
คุณลูก อืมจริงๆถ้าคนที่ชอบสไตล์นี้คือมาแล้วสวรรค์ล่ะค่ะเพราะว่าข้างล่างนี่คือผ่านมากว่าจะขึ้นมาถึงชั้นสองนี่คือแบบมีให้เลือกแบบละลานตามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ชั้นสองก็น่ารัก
ใช
แต่ว่าเป็นของสะสมของเจ้าของร้าน
่ ส่วนใหญ่จะเป็นของสะสมแล้วแต่ละตัวแต่ละตัวที่เขาวางนี่ก็คืออืมหายากอยู่แล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าเอ๊ะแบบพี่อาจจะไม่ใช่วัยไม่ต้องไปกลัวเรื่องนั้นพี่ปุ้ย
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงๆเรื่องของวัยเป็นเรื่องที่แบบว่าอยู่ที่รสนิยมและการแต่งตัวพี่กลัวอะไรรุ่นนี้แล้วดูข้างนอกขนาดนี้ใส่ยังไงก็ได้แล้ว
เออเป็นไปได้ บางที บางทีอะเราก็ลืมตัวเองนะว่าตัวเองเนี่ยปีนี้ห้าสิบสองแล้วนะ
อืม
โอ้บางทีก็ลืมก็ลืมนิดนึง
เอาจริงนะพี่นะ น้องอ่ะไม่รู้เลยจริงๆว่าพี่ห้าสิบสองดูเด็กอยู่ถ้าเทียบเอาอันนี้จากสายตาที่เรามองก่อนหน้านี้ที่พี่ปุ้ยเป็นนักข่าวอ่านอ่านมาจนถ้ามาเทียบกับณวันนี้
อ๋อ น้องอะ อืมอืมอืม อืมอืม
คือวันนี้ดูวัยรุ่นอยู่ตอนนั้นอีก
โอ้อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แอบคิดในใจว่าปีนี้ถึงแม้จะเป็นห้าสิบสองแต่มันเป็นห้าสิบสองที่เรามีความมั่นใจมากขึ้น
อืม ค่ะ
เพราะจริงๆก่อนที่เราจะถึงวัยเนี้ยวัยห้าสิบอะเรายังดูพูดตรงดูแก่กว่านี้อีกอะ
อืม
เอออาจจะด้วยแบบว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงสภาพที่อายุกำลังเปลี่ยนอะไรเงี้ยช่วงวัยนั้นอยากจะให้คุณผู้ชมเห็นภาพด้วยกันเลยนะคือคนที่อายุใกล้กันเนี่ยปัญหาไม่ต่างกันหรอกค่ะผู้หญิงจะเหมือนเห็นชัดกว่าผู้ชาย
อืม
คือผู้หญิงก็เริ่มมีความแห้งละแห้งตามผิวตัวแห้งตามผิวหน้าไอ้ตัวเนี่ยมันใส่เสื้อบังไว้ได้แต่ไอ้หน้าเนี่ยคุณผู้ชมคะมันบางทีมันเห็นชัด
ค่ะ อืม
มันบังไว้ไม่ได้สิ่งที่เปลี่ยนไปคือผิวพอมันแห้งมันจะเริ่มมีจีบจีบรอบหน้าละลายเขาเรียกหน้าลายเวลาล้างหน้ามันจะไม่เหมือนสมัยสาวๆเนาะมันจะไม่สู้มืออะพูดง่ายๆ
ค่ะ
ผิวมันจะแห้งแห้งมาจนถึงรอบดวงตาแห้งมาจนถึงตีนกาอะไรเงี้ยริ้วรอยมาละแล้วบริเวณข้างๆจมูกเนี่ยเขาเรียกร่องแก้ม
อืม
ลงมาข้างล่างเขาเรียกร่องน้ำหมากนะคะคุณผู้ชมแล้วเห็นไหมสองข้างที่สำคัญคือโหนกแก้มที่คุณผู้ชมเห็นนั่นน่ะสีผิวมันจะเริ่มไม่สม่ำเสมอกันมันจะเป็นดำอะไรก็แล้วแต่
อืมค่ะ
แต่โอ้โหอันนี้มาขึ้นเต็มหน้าเลยไม่มีหรอกว่ามันจะจางลงทีนี้จะทำยังไงดีเพราะเราก็ดูทีวีดูนั่นคนนั่นเขาก็มีของดีมา
อืม
คนนี้เขาก็บอกว่าเขาใช้อยู่ทุกอย่างดูน่าใช้ไปหมดเลยเราจะเลือกจากอะไรส่วนตัวพี่ปุ้ยนะบอกเลยว่าอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวเลือกจากคนกลุ่มเนี้ยที่เขาใช้จริงแล้วเขาเห็นผลจริงไม่ใช่มาพูดแค่โฆษณานะอ่าเขาก็แนะนำให้พี่ปุ้ยรู้จักกับเซรั่มไทรลาจีน่ากระปุกแดงเนี่ยค่ะเห็นทุกแทบจะทุกที่เลยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าปีนี้เขาขายมาเป็นปีที่สิบสามแล้วมันเป็นเซรั่มนะคะยังขอบอกว่ามันเป็นเซรั่มแต่ว่ามันเข้มข้นมากแบบเนี้ย
อืม อืม
มันเข้มข้นแบบนี้แต่พี่ปุ้ยเนี่ยลองใช้แล้ว
ค่ะ
ไม่เหนียวแล้วก็ซึมง่ายด้วยค่ะคุณผู้ชมขาตอนไล่รับมาครั้งแรกเนี่ยกลัวแพ้ ก็เหมือนคุณผู้ชมแหละครีมตามที่โฆษณากันตามทีวีหรือที่เขาคุยกันตามทีวีมันใช้ได้จริงเหรออยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะใช้มาแล้วใช้ได้จริงแล้วก็ตอนแรกเอามาใช้กรอบหน้าก่อนกลัวเหมือนกับคุณผู้ชมนั่นแหละกลัวว่าจะแพ้แต่โชคดีจริงๆอายุห้าสิบสองไม่แพ้ก็เอาแล้วไหมอ่ะคุณผู้ชมคะช่วงแรกที่ใช้ยอมรับเลยเรื่องความชุ่มชื้นที่เขาบอกว่าเซรั่มไทรลาจีน่ามันชุ่มชื้นชุ่มชื้นพี่ปุ้ยการันตีได้เลยเพราะเป็นผู้ใช้จริงมันชุ่มชื้นจริงๆใช้ไปสักระยะหนึ่งอ่ะต้องบอกว่าประมาณกระปุกที่สามอ่ะมันไม่ท้อคุณผู้ชมเคยใช้อะไรแล้วมันท้อไหมคือใช้ไปแล้วมันมันมองไม่เห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะนะไอสิ่งที่เกิดขึ้นนะที่บอกไม่ท้อนะคือริ้วรอยรอบๆดวงตาเอยนะคะโหนกแก้มเอยร่องน้ำหมากร่องแก้มมันก็แลดูเบาบางและจางลง
อืม อืม ค่ะ มันไม่เห็นน่ะ
ถ้าเทียบกับรูปเมื่อครู่นี้นะ
อืม
กับผิวหน้าในวัยห้าสิบสองนะคุณผู้ชมดูดีๆนะ คือได้แค่นี้พอใจแล้วกลับมาตอนเนี้ยได้แค่นี้พอใจแล้วไม่ต้องไปเอาแบบสามวันดีสี่วันใสห้าวันเหมือนอายุสามสิบมันเป็นไปไม่ได้เรามาถึงจุดนี้เราเราต้องเอาความจริงมาพูดกันเนาะคุณผู้ชมเชื่อพี่ปุ้ยค่ะพี่ปุ้ยเนี่ยลองมาให้แล้ว
อืม
คุณผู้ชมไม่ต้องไปลองสุ่มสี่สุ่มห้าค่ะวันนี้อยากจะให้ลองเชื่อพี่ปุ้ยสักครั้งวันนี้นะคะเงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรคุณผู้ชมยังไม่พร้อมเรื่องเงินไม่เป็นไรค่ะแค่กดโทรจองไว้ก่อนโทรมาตอนนี้ค่ะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอท ไทรลาจีน่านะคะวันนี้สองร้อยสายสองร้อยสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมจะได้แบบนี้เลยนะคะนี่หนึ่งกระปุกใหญ่นะคะแถมให้อีกหนึ่งกระปุกใหญ่ยังไม่พอค่ะให้ขนาดพกพาไปอีกหนึ่ง
อา
ยังไม่พอเนี่ยให้สเปรย์แอลกอฮอล์อีกหนึ่งขวดแบบนี้นะยังไม่พอวันนี้ฟรีกระเป๋าจากไทรลาจีน่าค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดนี้ห้าชิ้นห้าชิ้นนะคะ
ว้า ว
แปดพันสามร้อย บาทคุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ไปยาวๆเลยค่ะเซตนี้นะคะสามเดือนหารมาให้แล้วตกวันละแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นเองตอนเนี้ยเวลาแฟนพี่ปุ้ยไปไหน
อา ค่ะ
ลูกไปไหนทุกคนจะถามเลยว่าแม่เธอใช้จริงเปล่าอ่ะ
ใช่ ใคร ๆ ก็อยากรู้
เมียพี่เนี่ยใช้จริงหรือเปล่าอ่ะพี่ปุ้ยจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าใช้จริง
อืม
แล้วก็ใช้มาแล้วตอนนี้ขึ้นปีที่ห้าแล้วนะคะแล้วถ้าตัวพี่ปุ้ยเองเนี่ยพูดไปแล้วไม่ได้เป็นคนใช้จริงแล้วของมันไม่ดีจริงคุณผู้ชมซื้อไปแค่ครั้งเดียวก็ไม่ซื้อต่อใช่ไหมแต่จะบอกว่าไทรลาจีน่าเนี่ยอยู่มาปีนี้ปีที่สิบสามแล้วนะคะถ้าของเขาไม่ดีจริงๆอยู่ไม่ได้หรอกแล้วช่วงนี้จะบอกว่าของปลอมระบาดด้วยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องซื้อแค่สองช่องทางที่พี่ปุ้ยบอกก็คือคุณผู้ชมต้องโทรมาตอนนี้ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า
อา
ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าค่ะโปรนี้หนึ่งปีมีไม่กี่ครั้งนะคะแล้วก็ให้เฉพาะรายการนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้น
อืม นี
ฟรีเลย่ทั้งขนาดพกพาฟรีเลยทั้งกระเป๋าคุณผู้ชมขาหาแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เพิ่ม
เพิ่มเลยไม่ต้องคิดเยอะถูกต้อง
เพิ่มไปเลยแล้วกันเพิ่มไปเลยให้อีกหนึ่งร้อยสายนะคะคุณผู้ชมโทรตอนนี้นะคะที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
จัดไปค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือว่า ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าวันนี้หนึ่งกระปุกใหญ่แถมหนึ่งกระปุกใหญ่นะให้ขนาดพกพาอีกหนึ่งนะสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะและฟรีกระเป๋าสวยๆจากไทรลาจีน่าค่ะห้าชิ้นแบบนี้ แปดพันสามร้อย บาทจ่ายเพียงแค่
อืม
สองพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ไปยาวๆเลย สาม เดือนตกวันละแค่ สามสิบห้า บาท ใครใช้บ้าง ก็จะมีอาหมูดิลกนะคะหกสิบหกย่างหกสิบเจ็ด นะจ๊ะ พี่ปาน พี่คิม พี่โน่เชฟป้อม และล่าสุดพี่แซมยุรนันท์ค่ะ เป็นผู้ใช้จริงของไทรลาจีน่า เพราะว่าถ้าเขาไม่ใช้จริงๆ
อ่า
เขาไม่มาพูดให้เสียชื่อหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะ โทรมาตอนนี้นะคะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอด ไทรลาจีน่าค่ะ หนึ่งแถมหนึ่งแบบนี้นะคะ ให้พกพาอีกหนึ่งนะ สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ฟรีกระเป๋าสวยๆ จากไทรลาจีน่าค่ะ ห้า ชิ้น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใช้ไปยาวๆเลย สาม เดือน ตกวันละแค่ สามสิบห้า บาท ทาเช้าทาเย็นนะ
อืม
ส่งฟรีรูดบัตรได้ จองสิทธิ์ไว้ก่อนค่ะ รีบกดโทรมาเอาของฟรีก่อนเลยที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด โทรจองปุ๊บได้ไปเลยกระเป๋าจากไทรลาจีน่าแบบนี้ฟรีๆไปเลยค่ะ
นี่นะจริงแล้วมาที่นี่ก็คือโอเคมาช้อปปิ้ง
ค่ะ
จริงๆจะชวนไปทานด้วย
โอ้โห
เขาเรียกว่าแบบเซ็ตหมูกระทะแบบจัดเต็ม
โหยพี่เนี่ยชอบกินมากเลยหมูกระทะเนี่ยตื่นเต้นขึ้นมาเลยเห็นป่ะ
เอาพลาดแล้วไม่งั้นชวนไปก่อนแล้วเนี่ยไปร้านหมูกระทะวันหลังน้องจะชวนไปด้วยอยู่แถวจันทร์เกษมเนี่ยค่ะ
เอ อ โอเค โอ้ น่าไปจัง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแต่วันนี้สวัสดีค่ะพี่ปุ้ย
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะใครสนใจแวะเวียนกันมาสรุปค่าใช้จ่ายกันสักนิดนึงค่ะวันนี้เซ็ตที่เราทานหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันจัดเต็มมากจริงๆนะคะมากันได้เลยค่ะที่ร้าน
ใหญ่มาก หมูกระทะเทยกะทะค่ะ
นี่นะคะสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนั่งยาวได้ถึงห้าทุ่มนะจ๊ะ
สี่ทุ่มค่ะ และที่สำคัญพี่เมย์จ๋าลานจอดรถกว้างขวางนะจ๊ะและไม่มีการเก็บค่าจอดรถเพิ่มไม่มีค่ะพี่เมย์ก็คือสามารถจอดรถได้ถึงสามสิบคันค่ะ
โอเคด้านข้างร้านนะคะเข้ามาเลยบรรยากาศร้านดีมากๆน่าสนใจวันนี้ขอบคุณคุณมากๆเลยนะจ๊ะขอบคุณนะคะคุณบูม
ใช่ ถูกต้องค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่เมย์จ๋า
เอาคุณผู้ชมค่ะมีสถานที่ไหนเก๋ๆน่าสนใจธุรกิจดีๆที่ไหนอยากจะให้เราไปตามหาเคล็ดลับบอกเรามาได้ใน Facebook ของ One Day Special หรืออยากดูเราย้อนหลังค่ะไปได้เลยที่ Facebook My Channel Official พิมพ์คำว่า One Day Special ค่ะเรามีเรื่องราวดีๆอาหารอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะคะสัปดาห์หน้า One Day Special จะไปที่ไหนติดตามทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้ไปละค่ะ
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงแม่
จิ้มหมูอร่อยอร่อยอร่อย
ดีแม่เกินคาดจะมีสาขาสองแล้วนี่สองสามละ
อืม จริงมาก
อ๋อ
อืม
ดี
แป๊บซี่มองกล้องหน่อยลูก
เอาสีมังกรสี
แป๊บซี่ไม่สนใจเราแล้ว